สวัสดีครับสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอ๊ตเยา
สวัสดีค่ะ
ชาแนลนะฮะสวัสดีครับผม เอฟ ซี ทุกคนนะครับวันนี้พี่น้อง พาพี่น้องมาเที่ยวงานธาตุครับผม
โอ้ยเป็นบ้ามา
เอาแมนวะ
สักการะ
ไม่ใช่งานธาตุนะครับ
มาสักการะพระธาตุพนมนะคะ
ใช่ครับผมนู่นครับข้างหลังข้างหลังข้างหลัง เป็นพระธาตุศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดนครพนมแต่ไม่ใช่อยู่ในในในเมืองนครพนมนะครับ
พนม
อยู่อำเภอท่าพนมนะครับ ตรงนี้ ก็คือจำได้เนาะสมัยน้อยพี่น้องสมัยไปเล็กน้อยพี่น้อง พ่อใหญ่ก็ไม่ใหญ่พาเคยมาพี่น้องเคยพามา
ไม่อย่าง
ฮะ
ไม่อย่าง
มันมีของขายเต็มหมดเลยมีแบบหมูคนแน่นเนื่องกันหนาแน่นมากครับผม เป็นแบบ ย่ำย่ำที่มีมันแก้วไข่แหละนะย่ำแหละคือ
เวลางานถาดเนาะพี่น้อง
งานถาดนั่นแหละงานถาดละงานมันแก้วไข่
เมียเมียมันจะมีแบบว่ามันอัน มันมันสะเพร่าเขาจะเอิ้นมันสะเพร่า
แก้ว ผมบอกมัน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 
มันสะเพร่า
มันเตี้ย
หลายๆนั่น
บ่บ้านบ้านข่อยกับมาสะเพา
ครับผม บ่
นั่นข่อยมีหมู่แล้ว
โอ้ยแต่ละคอยมั่วมั่วเลยคอยโอ้มันแก้วมันคือม่วงแล้ว
พี่น้อง เพื่อนมีคนถามลอตเตอรี่บ่
อะไร
ลอตเตอรี่ไหมครับลอตเตอรี่ไหมครับ
ลอตเตอรี่ยังผมไม่ได้ขายลอตเตอรี่ ขายมาตั้งวันลอตเตอรี่
ไปพี่น้องไปไปค่ะเดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศกันง่ายกันนะคะ
อะไรเนี่ย
ไปสักการะพระธาตุข้างในนะคะ คนร้ายหลายพี่น้อง
ไม่งั้นครับบ่ได้มาโดดเนาะโอ้ถึงก็เป็นเรื่องหน่อยหมดแล้วพี่น้องเอ้ย
พี่น้องสมัยตะกี้ได้พี่น้องสมัยไอ้แบบว่า ตอนเจ้าของเป็นเด็กน้อยแหม่บ้านนั้นผู้สาวผู้บ่าวเขาจะพากันมาเที่ยวแหม่มาเที่ยวงานธาตุแหม่เจ้าของอยากมาอยากมาแต่ว่า
เจ้าชาวพนมบ่
จังไหนล่ะเด็กน้อยเนาะพี่น้องแม่ก็บ่ให้มาแต่ว่าอยากมาน้ำเขาเจ้าแม่อยากมาน้ำเอื่อยน้ำใหม่เขาเจ้าแม่
เออเออ
อยากมาค่ะขอแม่จังไหนแม่ก็บ่ให้มา
เออ
เห็นวัยรุ่นเขาเจ้ามาเที่ยวนะพี่น้องด้วยความเป็นเด็กน้อยอยากไปน้ำเขาเจ้าจังซี่แหม่พี่น้อง
อ่า
ก็บ่ได้มาสรุปแล้วคือบ่ได้มาแม่บ่ให้มาพี่น้องมันไกลบ้านแฮงแหมพูดถึงว่าตะกี้มันต้องเหมารถมาเด้พี่น้องเพราะว่าสมัยตะกี้มันบ่ได้มีรถไผรถมันแบบนี้
อ่า แม่นต้องเหมามากันหลายๆมาขั้นเดียวละเหมามาเต็มรถสินะ
แม่น มันต้อง แม่นค่ะ มันต้องเหมารถแบบหลายๆคนมานำกันนะแต่แต่ว่าส่วนมากก็มีแต่วัยรุ่นแล้วก็ผู้ใหญ่ผู้เฒ่าเขาเจ้ามาเนาะเราเป็นเด็กน้อยเราก็อยากมานำเขาเจ้าแต่ว่าแม่ก็บ่ให้มาขอจั่งใดก็บ่ให้มาค่ะสรุปคือบ่ได้มาพี่น้อง
<laughs>
ไปพี่น้องไปเบิ่งข้างใน
ไปเลยครับ
อันนี้น่าจะเป็น ครั้งที่ครั้งที่สองหรือครั้งที่สามนี่แหละค่ะที่ที่ที่ได้มา
อ่าแต่ว่าก็จำไม่ได้แล้วว่าเป็นไหนเนาะมันนานมาก
แม่นเทื่อแรกเทื่อแรกที่มาเนี่ยคือกับตั้งแต่สมัยโอ้สิบปีแล้วมั้งพี่น้อง
อ่า
เนี่ยห้องก็ได้มาอีกเนี่ยเทื่อที่สามแล้วมั้งไปไปเบิ่งข้างในกันเลยค่ะ
เออ โอ้ยคนหนาแน่นนะครับคนหนาแน่นมาก คนหนาแน่นมากพี่น้อง นี่รุยด้วยครับตัวนี้ เอ้า <laughs>
ปล่อยแม่ไปไป
คนหลายแฮงพี่น้อง คนเยอะมาก
ฮ้อนพี่น้องฮ้อนมาฮอดแล้วค่ะ พระธาตุพนมนะคะ เข้าไปไอ้ไอ้บูชาดอกไม้ธูปเทียนมาแล้วนะคะ ดอกบัวไม่ได้ใส่ดอกเดียวพี่น้อง ต้องย่างอ้อมก่อนนั่นหรอ
เออปะ
สามรอบบ่
แม่นค่ะ
ทำไมเดินไกลกันจังเลยสองคนเนี่ย
ครับพี่น้อง ธาตุพนมนะเนาะองค์ธาตุพนมมันคือเป็น เป็นธาตุของอวัยวะส่วนหนึ่งขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้านะครับจะอยู่ฝั่งไทยก็คือนครอ่านครพนมนะครับผมก็คือพระธาตุพนมอีกอีกอ่าอีกอวัยวะหนึ่งก็คืออยู่ฝั่งลาวนะครับผมเป็นพระธาตุพนมเหมือนกันแต่อยู่ฝั่งลาวนะครับผมนี่คือที่มาที่ไปนะครับพี่น้อง เป็นอวัยวะของอ่าพระองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าก็คือพระพุทธเจ้านะครับพี่น้อง
กินข้าวพี่น้อง แล้วจากเดินทางมาเหมื่อยเมื่อยกินข้าวด้วยกัน
มาเด้อมาเด้อครับเด้อ พี่น้องป้องไป กินข้าวน้ำกันนะครับ
ส้มตำส้มตำซูมมาซูมมา
แต่แสบอ่ะ
ตำบักหุ่งพี่น้องแซ่บแซ่บพี่น้อง ไก่ย่างไก่ย่าง
ถ้าถ้ากันได้ยินเสียงบอลหน้าบอลเข้าไปใส่
หมูยอกับนี่
อ่ะบ่ได้มานำนะ
บอลหน้าไปใส่
หาว่าหน้าหน้าแนวคนไปไหนเพื่อนขึ้นไปจับ
เดี๋ยวมาทันอ้วนครับ
เดี๋ยวด้วย ข้าวกินข้าวกินไม่เขา
แม่อาเจแล้วเนี่ยเจแล้วเห็นอย่างทั้งหมดที่มีแต่
เออ
กินข้าวค่ะกินข้าวกินข้าว
มาครับพี่น้อง
กินข้าวพี่น้องกินข้าว กับข้าวพี่น้องกับข้าว
จ้ะ ก็เราเคยอยู่แบบตองที่แม่
อินเทอร์เน็ตแบบส้มตำส้มตำอันนี้อย่างหมกไก่บอกหมกไก่
นี่ยังไง
อันนี้ไก่ย่างอันนี้ข้อหมูย่าง
อ๋อนี่พ่อหมูย่างจะแมนอันบางหันบอกไปก่อน
นี่ข้อหมูย่างของแท้ ข้อหมูย่างส้มตำอาหารอาหารเล่าๆนี่แหละพี่น้องไม่ใช่วุ่นทอง วันนี้เขาจะเอาอย่างก็คือ
น้ำเต๋อ
ยกยกหมู
น้ำตก น้ำตกหมูน้ำตกหมูพี่น้อง
ยกหมู
โอ้
อ้าวกินข้าวใหญ่ๆอ่างพี่น้องเนี่ย
ไก่เมียงมาแซ่บ
กระเทยหน่อย แซ่บบ่
ไม่ได้
ยาวจ้ะ
ตายหมดน้ำจิต
แบบอะไร
คนอ้วนบ่ปากบ่ติงกับไผพี่น้องกินอย่างเดียวพี่น้องเอ้ย
ฮะ เออไม่
เอา กินข้าวใหญ่เดียว
ยังว่าอย่างมาทั้งวัน
แซ่บบ่ตำบักหุ่งนะ
พี่ครับ
อืมแต่เนี้ยแซ่บ
คือ
หมูย่าง
คือ
เขาเขาไปเลยเขาไปเลย
หมูย่างพ่อ
สองหนุ่มสองหนุ่มสามมน
เนี่ย
อ๋อตอนนั้นคือกินสามคนหนึ่งนะ
ลองนมสามมนเลย
แซ่บบ่ลูก แซ่บบ่
อืมยังบุนี่ เอ้า ยังละบาทนั่น
กระทะพี่น้อง
ที่เอาของไงเดี๋ยวเจ้า
อ้าวไปมาของใหญ่
ของมารุ่งจุ้งนั่งพี่น้องเอ
ฝนตกแล้วฝนตก้แล้ว
ย
แอวพี่น้องเอ้ยแอว
แม่ได้ยัง จะเป็นยังมาลุงตุงนางหลายอย่างคือที่ว่าไปเที่ยวน่ะนี่แหละเนาะ ความสุขนี่ล่ะไปเที่ยว
ค่ะพี่น้องตอนนี้ก็ถึงบ้านไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะหลังจากที่ไปเที่ยวไปรอเบิดมือไปพูดพี่น้องนครพนมกลับไปเข้ากับว่าเดี๋ยวได้พี่น้องไปนั่งนั่งเดี๋ยวเดี๋ยวไปขอเอาไปว่างกันเด้อ ไปของหลายอย่างแห้งพี่น้อง เนาะหลังจากที่เข้าไปไหว้สักการะขอพรเข้าก็ได้แบบว่าจังไดล่ะเฮ้อได้ไปทำบุญเขาก็สบายใจขึ้นนะคะเขาก็ไปทำบุญแบบว่าเขาก็ได้ ได้ไปทำบุญไปขอพรไป ไหว้กับสักการะไอ้ธาตุธาตุอย่างกับเฮ้อนครพนม
พระธาตุพนม
พระธาตุพนมเนาะค่ะเนาะ
แล้วก็พระศรี
เว้าผิดเว้าถูกพี่น้องนอนเราก็ตื่นสะลึมสะลือ
พระศรีสัตนคราช
แล้วก็พระศรีสัต
ตนาคราช
พระศรีสัตนคราช ที่เราไปที่แรกเนาะแล้วก็ไปไหว้พระธาตุนครพนมนะคะก็ไปขอพรขอ ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะเนาะพี่น้องเราก็แบบว่าเราก็สบายใจขึ้นเด้อพี่น้องเราไปทำบุญแล้วเราก็สบายใจขึ้นเนาะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เราก็ไปทำบุญเนาะพี่น้องคลิปนี้ก็พาไปทัวร์ทำบุญแบบ ทัวร์ทำบุญแบบเบิดมื้อโลดพี่น้อง คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องโอ๊ตเยาชาแนลด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมเข้าไปติดตามทางโอ๊ตเยาแฟนเพจนำเนาะค่ะเนาะ พี่น้องก็เนี่ยค่ะ ไปทำบุญนำกัน ให้ได้บุญนำกันหลายๆเด้อพี่น้องเด้อให้ได้ให้ได้ให้ได้จั่งใดล่ะฮึ อิหยังก็โอ้เขาว่าสิเว้าอิหยังข้อยลืมข้อยลืมเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่
<laughs> เอาละเอาละ
ให้ได้บุญนำนำกันหลายๆเด้อพี่น้องเด้อให้ครอบครัวแม่นค่ะอนุโมทนาสาธุนำเด้อพี่น้องเด้อให้
อนุโมทนาสาธุ
เอฟ ซี ทุกคนเขามาติดตามให้เขามาเบิ่งให้ได้บุญนำกันหลายๆให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยสุขุทุกคนเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะคะ ว่าเยอะข้าวลืมขอบคุณผู้พาไป ขอบคุณเจ๊ใหญ่ใจดีนะคะ นิลุยชาแนลนะคะ แล้วก็เจ้าของรถตู้เนาะค่ะแพรวพราวแสงทองรวมรถตู้แพรวพราวไปพี่น้องก็สิได้กวาดทำความสะอาดให้เพิ่นได้อบัดนี้ เจ๊ใหญ่ใจดี ค่ะนิลุยชาแนลนะคะ ไปพี่น้องฝนตกแล้วคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ